ท่าไหร่อะครับน้องอันนี้
ปีเก่าจะอยู่ที่
ปีเก่า
325ค่ะ อันนี้เป็นปีใหม่
อันนี้ปีใหม่นะครับ ปีนี้นะ อ๋อนี่ก็
ปีใหม่ค่ะ
อันนี้ปีใหม่นะครับ
เก่าค่ะใช่
สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ค่ะ
เป็นแฟนเชียงใหม่เลยใช่ไหมครับ เชียร์มานานยังครับ
เดี๋ยว10 ปีเลย
อันนี้ชื่ออะไรครับ
เพนกวินค่ะ
ชื่ออะไรครับ อันนี้มาเชียร์ทีมอะไรเอ่ย บีจีปทุมน่าไงแล้วพี่ติ๊กอะครับ
ชอบค่ะ
พี่ติ๊กอะพี่ติ๊กอะ
แต่ติ๊กก็อยู่ยาว
แล้วเราอะเราชอบ
ชอบสาระ
เอ้ย นะครับมาบ้านคันนี้ครับ อันนี้ ลงเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ เวลา 15:15 พ่อจะไปที่ไหนครับ
กำแพงดิน
มันอยู่ที่ไหนพ่อ
แถวกำแพงดินนั่นแหละ
สว เลยปะอันนี้สแกนเนี่ย
นี่พี่มันต้องโหลดแอปก่อน
รู้ว่าวันนี้ต้องปั่นจักรยานให้ได้ นะครับ ปั่นจักรยาน โอเค เราไปปั่นกัน รอปิ๊กครับ ปิ๊กยังไม่ได้ โอเค อ้าว ได้ยังพี่
ได้แล้วครับ
พี่ติ๊กมา พี่ติ๊กมาใครอ่ะ
มาคนเดียวมาคนเดียว
เฮ้ยไม่เคยเห็นพี่ติ๊กมาคนเดียวเลยอ่ะ
อนุญาตเมียมาแล้ว
ใช่เปล่าพี่
เพราะเมียตลอดทาง
<laughs> อะไรนะโทรมาทุกระยะ
ใช่
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกัน
จริงๆมาแต่วันเสาร์แต่จับฉลากเจอวันนี้ไง มาแบบกลางสัปดาห์
ไม่ผมไม่เคยเห็นพี่ติ๊กมาคนเดียวนะ ผมเลยงง
คนเดียวหนองบัวก็เป็นคนเดียว
เอาจริงเหรอ
หนองบัวพี่ก็เป็นคนอันดับเจนนี่
อ๋อแปลว่าผมไปไม่ได้ไปหนองบัวผมเลยไม่เห็นนะ
ไปต่อสามแมตช์แล้วหนองบัวเป็นคนเดียว
โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บชนะด้วยกัน
แล้วก็เดี๋ยวมาหาแถวๆนี้
ไม่ต้องบอกสกอร์นะ โอเค นี่พี่ติ๊กครับ กระต่ายฮาเฮครับ เหมือนจะเป็น โอเค เราพาเที่ยวกันครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวทัวร์รอบหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมพาทัวร์ สวัสดีครับ เชียงใหม่ยินดีต้อนรับครับ <laughs> นี่ครับคือบรรยากาศ อาจจะดันตรงฝั่งตรงข้าม ทางเข้าฝั่งไม่มีหลังคา อันนี้ครับ นี่ผมพามา ปั่นจักรยานครับเขามีปั่นจักรยานครับ ทำไม่เป็นหรอกอาศัยน้องผู้หญิงเขา จ่ายเงินให้โอเคครับไปเดี๋ยวผมพาเที่ยวนะครับมหาลัยกีฬาการกีฬาวิทยาเขตเชียงใหม่ นี่จุดลงทะเบียน ตัวปี นะครับผมพามาปั่นจักรยานเล่นครับ นี่ครับแฟนบอลเรา เดินกันรถบัส ว้าว นี่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นอาเซียนตรงนี้นะครับ นี่ครับทีมเยือนเอาเวเดี๋ยวเราขึ้นอย่างนี้นะครับ รถบีจีมาแล้วครับ มีของขาย มีเสื้อเชียงใหม่
โหลตังถูกไหม
ตัวเท่าไหร่อะครับน้องอันนี้
ปีเก่าจะอยู่ที่
ปีเก่า
325ค่ะ อันนี้เป็นปีใหม่ 650 ค่ะค่ะ
อันนี้ปีใหม่นะครับปีนี้นะ อ๋อนี่ก็
ตัวนี้จะเป็น ปีใหม่ค่ะ
อันนี้ปีใหม่นะครับ
ค่ะออกมาใช่ค่ะ ปีเก่าจะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็สีของเขาจะเป็นสีน้ำเงินกับสีค่ะ
เนี่ยนะครับสีชมพูก็สวย เอ้ย จริงเหรอ
จริงนะปกติเขาอันนี้นะ
นี่ครับผ้าพันคอ ทำไมถูกจังอ่ะอันนี้ปีที่แล้วใช่ไหมมีแค่ปีที่แล้วครับอันนี้ แถมนี่ครับสติ๊กเกอร์นะครับโอเค อันนี้ครับบรรยากาศครับอันนี้อาจารย์มีหลังคาครับ นี่แหละครับอันนี้ครับตรงขายของ นี่จุดลงทะเบียนครับ เดี๋ยวแฟนเรายังไม่มายังแค่ 4:30ครับ นี่ครับสปอนเซอร์ครับ ไปเดี๋ยวเราไปกัน บันเทิงครับนี่จุดขายครับดีครับมี ที่ปั่นจักรยานด้วย จริงชิลมากอ่ะปั่นจักรยานด้วยเลย อ่ะซื้อได้มาแล้วครับซื้อผ้าพันคอโอเคเดี๋ยวกลับกัน แน่นอนครับสบาย เย็น แต่แฟนบอลครับเริ่มเข้ามาแล้ว ครับเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ครับ โอบัตรทีมเยือน นัดเชียงใหม่เจอบีจีปทุมยูไนเต็ดสวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ เป็นแฟนเชียงใหม่เลยใช่ไหมครับเชียร์มานานเลยครับ
เดี๋ยว10 ปีแล้ว
10 ปีแล้ว แล้ววันนี้ว่าผลจะเป็นยังไงครับ
ก็ทำให้เต็มที่แล้วกันค่ะ
ทำให้เต็มที่นะครับ โอเค อันนี้บีจีมาเยือนนะครับ
ค่ะ ขอให้
โอเค
เล่นให้เต็มที่เหมือนกันนะคะ
นะ ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้มายังไงเอ่ย
หนูก็มากับแม่อะต้องไปถามแม่แม่มายังไง
อ้าว อะไร อันนี้ขึ้นเครื่องมาใช่ปะ
ซื้อเครื่องมาค่ะมาเมื่อวาน
แล้วก็มาเช่ารถเนาะ
ใช
โอ่เค วันนี้ชนะแน่
ไม่เชื่องั้นเหรอ
<laughs> โอเค ตามนั้น
ชนะ 2-1อ่ะวันนี้ไม่เราต้อง1-2
โอเค โอเค ตามนั้นนะ ครับ อุ้ย ใครให้อ่ะ
เอามาให้ผู้ชาย
เฮ้ย จริงเปล่า
เองเอามาให้ผู้ชายในสนามเดี๋ยวก็แอบดูนะว่าให้ใคร
ใช่ เดี๋ยวผมจะดูนะว่าให้ใคร
ได้เดี๋ยวจะตะโกนแหกปากเรียกให้ดูคอยดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหวันนี้มาเลยนะครับ ใจนี่โอ้โห สุดยอดเลย ฮะวันนี้ยังไงดีพี่ผล
ก็ต้องชนะเลยพี่
ชนะอย่างเดียวนะ เพราะเรามาไกล
ใช่ครับใช่
โอเค เดี๋ยวไปเจอบนสนามครับพี่ครับสวัสดีครับ ยังครับ ผมเห็นนะ ขอใครถ่ายรูป
ทำไมอ่ะ
เปล่า
ก็ไม่ทันแกหรอกแกไวกว่าฉันอีก
นี่พ่อชวัต
อันนี้พ่อชาววัดวิรชาติครับนี่ครับนี่ครับ ใช่ใช่นี่หันหลังเลยพ่อ
อันนี้พ่อ
นี่พ่อแท้ๆคนเชียงใหม่คนแม่ริม
ถ่ายกับพ่อพ่อ
พ่อน้องเขาจะถ่ายรูปเดี๋ยวครับสวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพนกวินค่ะ
ชื่ออะไรครับ อันนี้มาเชียร์ทีมอะไรเอ่ย บีจีปทุมนะครับ โอเค ทีมเดียวกันอันนี้เป็นคนเชียงใหม่กันเลย ใช่ป่ะครับเอาแต่ทำไมเชียร์บีจีอะครับ
ไม่เขารอ
อ๋ออันนี้ของเราชอบใครเป็นพิเศษ
ชอบ สัตว์สัตว์
ตังนะครับสารัต แล้วเราอะครับ
ชอบชอบค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ผมตะครับผม
อันนี้เป็นแฟนบอลเชียงใหม่ FC เลยครับ
เชียงใหม่ FC ครับ
เชียร์มานานยังครับ
ก็จริงๆตั้งแต่เริ่มเชียร์จริงๆอ่ะจริงผมเป็นคนกรุงเทพแต่ผมมาอยู่เชียงใหม่2 ปี
ครับ มาอยู่นี่
เขาบุกกรีกราส
ครับ
ก็เชียร์มา2 ปีกว่า
<laughs> เชียร์2 ปีกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้มาดูกัน ดูแล้วผลจะเป็นยังไงครับ
โอ้สบายครับเชียงใหม่ FC
สบาย <laughs> สบายสบาย
เจอกันบีจี
เจอกันเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเอสครับ
โอ้นี่ก็เชียร์มาหลายปีแล้วมั้งครับ
ผมแฟนบอลที่นี่อยู่แล้วครับ
ที่นี่เป็นคนที่นี่เลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ อย่างนี้วันนี้บีจีมาเยือนนะครับ
ครับ
แล้วเราว่าผลจะเป็นยังไงเอ่ย
เอาตรงๆ
เอาตรงๆครับ
ผมก็ต้องเชียร์เชียงใหม่ FC ครับแต่ แต่เราก็ต้อง
ครับผมรู้อยู่ครับผมครับผม
ยอมรับ
ใช่ครับ
เราเต็มที่ครับสปิริตสปิริตสปิริต
ที่เหนือกว่าเราอยู่แล้วครับ
ครับผม
ใช่ครับ ก็เชียร์อย่างเดียว
เชียร์อย่างเดียว
ใช่ก็ลุ้นอย่างเดียวครับ
ไม่เป็นไรพี่อ่ะเชียร์บีจีก็ชินแล้วนะแต่อาศัยประมาณว่าได้เที่ยวด้วยได้อะไรด้วยโอเคครับเดี๋ยวว่าดูกันโอเค
ครับ
ครับครับ
ได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปครับใครพาไปเที่ยว
เจอคนในชมรมของคุณแจ
เอาจริงเหรอ
เออ
เราแลกเปลี่ยนอะไรกันยัง
เราแลกกันแล้ว
แลกกันแล้วโอเคนะครับ เอาเว้ยเดี๋ยวขึ้นด้านนี้เลยครับ ได้ครับเปล่านะครับ
ผมครับ
ดีมากขออนุญาตดูกระเป๋า ดูกระเป๋าตองเลยนะตองก็ให้ดูนะ โอเคครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับ ไม่พังไม่ใช่ลำปาง
มันกวนตีนอะ
ลำปางผมหัวล้อหาเลย <laughs> แจ๊ถ้าเป็นลำปางพังเลย <laughs> จำได้ปะ
ขาถลอกปก
นี่ครับนี่กองเชียร์เราครับฝั่งเรา
ไกลมากอ่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศครับ อย่าใช้พี่หญิงเยอะเดี๋ยวเหนื่อย
ตีเป็น
คนนี้อย่าใช้เยอะอ่ะพ่อเดี๋ยวเหนื่อย <laughs> ไปตึกก่อนละ
เขาขับรถมาเองด้วยเขาไม่ได้นั่งรถมาอย่างเราพากันทั้งคืนไม่รู้อยากจะนอน
เอ๊ะใช้แรงงาน <laughs> ใช้งานเด็กจะบอกได้กี่นาที <laughs> ตอง
คือเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะอันนี้ก็ตั้งแต่หนูอยู่ในท้อง
อยู่ในท้อง
อยู่ในท้องจนโตเป็นสาวสวยขนาดนี้
ตอง
มาช่วยงานหน่อยช่วยงานหน่อย
ตอง จองจะได้กี่นาที เด้อ
เราเชียร์สนุกของเราไม่ต้องไปสนใจฝั่งตรงข้ามนะคะ
เหนื่อยไหม
BGPU ปทุมธานี BGPU ธานี BGPU We are the of the team of blue and white.
อยู่ โซนทีมเยือนครับใช่ป่ะพี่
อะไรนะ
ตอนนี้เราอยู่ทีมเยือนเนาะ
ใช่
วันนี้มาเยือนเชียงใหม่นะ
ครับ
อันนี้บอลถ้วยอะไรนะพี่รีโว
รีโวครับรีโวครับ
ใช่ป่ะอันนี้รอบกี่ทีม
รอบ8ทีม8ทีม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเตยค่ะ
ครับมากับใครมากี่คนเนะครับ มากับอันนี้
มากับบริษัทมา4
อ๋อ
คน
ครับแล้วดูแล้วผลจะเป็นยังไงครับ
ชนะแน่นอน
แน่นอนครับวิวอาจจะแย่ไปหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ไงก็เชียร์
เชียร์ค่ะซูมอยู่
ซูมอยู่ แน่นอนซูมอยู่พี่ โคตรสวยเลยเข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ ใครยิงครับพี่
อภิสิทธิ์โสรดา
อภิสิทธิ์โสรดาครับ ไงบ้าง
อะไรนะ
นำแล้วเป็นไงบ้างครับ
ไม่ ติ๊กมาเยือนเชียงใหม่ยังไงก็พลาดยาก
ใช่ป่ะ
ตีตั๋วเขารอบ4 ทีมสุดท้าย
ก็บอกแล้วนัดที่แล้วไม่ยอมมา สวัสดีครับพี่ สีสันเลยนะครับ อันนี้คนที่นี่เลยป่ะหรือว่าตามมาจากอันนี้ตามมาจากที่รังสิตหรือคนที่นี่ครับ
อยู่เชียงใหม่อยู่แล้ว
เชียงใหม่เลยครับอ๋อเชียงใหม่แต่หัวใจบีจีตามเชียร์บีจีตามมานานนะครับ
ถ้าบีจี มาแข่งในภาคเหนือนี่ก็จะตามเชียร์ตลอด
ใช่แปลว่าต้องมีนักเตะที่ชอบใครชอบใครครับเป็นพิเศษ
ออกไปหมดแล้วครับ
อ๋อไปหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเชียร์ด้วยกันเพราะโอ้โหสีสันมากเลยโอเคครับพี่ ดีครับนาแนท
ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เฉพาะกิจครับผม วันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้2-0แล้วหวานเจี๊ยบนะครับผม
หวานเจี๊ยบ
ติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ
ครับหมดครึ่งแรกสกอร์เท่าไหร่พี่
2-0ครับ2-0
โอเคเดี๋ยวเรา
ยิงอย่างสวย
ตามขึ้นไปดูครึ่งหลังใหม่เนาะ
ใช่
ครับ นี่ครึ่งหลังครับ รอชาววัดจริง
ถ้าใครสนใจดูแลสุขภาพก็ ช่วยกันช่วยกันนะครับ
เท่าไหร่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 
3-0หวานเจี๊ยบสิครับ
เจี๊ยบ
ยินดีกับพ่ออ้วนด้วยครับ
พ่ออ้วนยินดีด้วย
สำหรับ BGPU จากซุปเปอร์ซับหมายเลข7
ยืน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 
เอ้า1 2 3
เหรอจุดโทษเหรอเราโดนจุดโทษครับ คนเชียงใหม่ป่ะครับ แต่เชียร์บีจีใช่ป่ะครับโอเคยินดีต้อนรับครับ ธีรศิลป์นะโอเคโอเคโอเค ปากเหวอเลยนะคะ เฮ้ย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  ไปแล้ว พ่อว่า แล้วเราจะไปร้านเหล้าได้ป่ะเนี่ย
มีให้ไปป่ะ ล้างอาถรรพ์ทีมเยือนติ๊กมาชนะแล้ว
แรงไม่มีต้องให้แม่บอก
จากบริษัทบางกอก
นะ
สายผู้ใดคนแกนผู้ใดคนแกน วันแน่วันแน่วันแน่ก็หน้าตาดี
ใช่
น่ารักจังเลยเราทุกคนเลยขอเสียงปรบมือ บีจีปทุมยูไนเต็ดหน่อย
เชียงใหม่
จากเชียงใหม่เป็นคนยกมือขึ้นหน่อยเร็ว
ได้
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่มา support นะคะ
ใครอยากจะพี่ตังบ้าง
ได้
พี่ตังก็อยู่เย็นแต่พี่ติ๊กอยู่ยาว
จีก็ชนะเชียงใหม่ FC ไปครับ3-0โอเคใช่ปะชนะไปแล้ว3-0ครับนี่คือภาพบรรยากาศโอเค
3-0 ครับ 3-0นี่3-0ต้องทำมืออย่างนี้ 3-0เข้ารอบ 4แล้วครับเจอกันครับ
โอเค ได้อยู่ อ่ะ3-0ใช่ไหมครับ
3-0 นะครับ
3-0ใครคอตลอด
เอาแล้ว
อะไรนะ
เชียงใหม่
พี่ติ๊กนอนนอกบ้านครับกลับบ้านคราวนี้เรียบร้อยครับผม
โตไม่กลัวหรอกโตเด็กๆ
โอเค
อยู่ เปิดประตู ยกกลาง
พี่ตัง
พี่ตังสารัตอยู่เย็นเจอพี่ติ๊กอยู่ยาวครับผม
ใช่พี่ติ๊กอยู่ยาว
ตึก
มาแล้วนักเตะมาแล้วครับ
เชียงใหม่ เชียงใหม่
เรียกใครนะ อะไรนะอะไรนะล้มผิด
ล้มผิด
โอเค พี่ติ๊กพี่ติ๊กพี่ติ๊ก ได้
สาระอยู่เย็นแต่ติ๊กอยู่ยาว
ที่นี่ที่ไหน
บีจี อาบางก็กาปีคานุเชียบีจีบียูพียู บีจี บีเชียบีจี
ขอมาเดี๋ยวเร็ว เอ็ด
เชียงใหม่เชียงใหม่มา
บังลาบอกเขาสู้มือมาสู้มือมา เชียงใหม่ FC นะคะ เป็นกำลังใจพวกเราเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะจะอยู่แบบไหนอะไรยังไงก็ช่างแต่ก็อยู่ในใจของพวกเราแฟนคลับบีจีตลอดเลย
รักเหมือนเดิมรักเหมือนเดิม
มือหน่อยเร็ว
รักเหมือนเดิม
เชียงใหม่นะเชียงใหม่นะ
เชียงใหม่
We are เชียงใหม่ We are เชียงใหม่
ปั๊บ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  เชียงใหม่ เนี่ยปะฮับปะฮับอันนี้ปะฮับปะฮับปะฮับ กัปตันเอกครับ รู้แล้วให้ใคร โอเคครับโอเคครับ อันนี้ฟ้าครับ
โชคดีลูกโชคดีครับ
โอเคครับน้องโอเค
ยอด
ใสใส
ใส
เจอบุรีรัมย์ <laughs> เจอกันไป bye bye ก่อนอ้าว bye bye นี่คือความน่ารักครับ นึกว่าเนี่ยว่าจะสุดขนาดนี้
มากับบัสค่ะ
อ๋อโอเค
คราวที่แล้วกับคราวนี้มันต่างกันมากเลย
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนค่ะ มาจากโรงเรียนเชียงใหม่คริสต์ค่ะแต่ว่าอยู่เชียงใหม่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออลิสค่ะ มาจากโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียน
ครับเราละครับ
เหมือนกันเลยครับ
อ๋อเหมือนกัน
ชื่อแก้วค่ะ
อันนี้เชียร์บีจีมานานยังครับ
นานแล้วค่ะ
กี่ปี
ก็ตั้งแต่หนูจำความได้
เฮ้ยจริงเหรอโอเคครับ
3 ปี4 ปีได้ค่ะ
ทำไมถึงชอบบีจีอะครับ
เพราะว่าพ่อพาดูบอลตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วก็รู้จักแบบทีมหลากหลาย
แล้วพวกเราอะ
ตอนนี้หนูพาเพื่อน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 ชวนมา
เพื่อนเพื่อนมาก็เลยชอบเหมือนกันหมด
ใช่
ขอบคุณนะครับที่เชียร์บีจีนะครับมีชอบใครเป็นพิเศษป่ะอ่ะเราอะ
มีค่ะ ก็ชอบพี่ตังสารัต
นั่นไง
นั่นนะนั่นไงแล้วพี่ติ๊กอะครับ
ก็ชอบค่ะ ถ้าเขาเล่น
<laughs> พี่ติ๊กอะพี่ติ๊กอะ
แต่ติ๊กก็อยู่ยาว
แล้วเราอะเราชอบ
ชอบสารัตค่ะ
เอ้ยอีกแล้วเราอะ
สาระเหมือนกันครับ
เดี๋ยว
เหมาหมด
เราอะ
ไม่รู้ใคร
อันนี้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่รู้ชอบใครอะครับพี่ติ๊กไหมครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับโอเคครับโอเคครับ ขอบคุณครับอันนี้ครับแฟนบอลครับ โอเค ถึงโรงแรมแล้วครับ โอเค เช้านี้ครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน กลับแล้วครับวันนี้วันอะไรเนี่ยวันพฤหัสโอเคเดี๋ยวเรากลับกันดีครับ
ค่ะที่ประตูท่าแพ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรถบัสอะจะวนมารับเราไม่สามารถจอดแช่ไว้ได้อะค่ะ
เดี๋ยวโหไม่ได้ชาวต่างชาติ ครับถึงแล้วครับประตูท่าแพ
แล้วเสร็จแล้วก็กลับเลยใช่ไหม
ทีละ คือมาเชียงใหม่อ่ะต้องมาประตูท่าแพนะตามถูกปะ
ครับ ถูกครับ
ป้ายอยู่เนี่ย เดี๋ยวครับประตูท่าแพครับ น่ารักมากเลย ใช่ ดีครับ อันนี้ตอนนี้ผมก็อยู่ประตูท่าแพครับโอเคอันนี้ก็มาวนครับรถบัสก็จอดไม่ได้ก็มาถ่ายรูปหมูกันครับ <laughs> โอเคถ้ามาเชียงใหม่ก็ต้องเช็คอินประตูท่าแพครับนี่ครับบริเวณเลยครับโอเคไปอ๋อนก เฮ้ยมา ปลาเลยเจ๊ปลาไปเลย สวยมากเลยวิวนี้ อันนี้นกครับ นกเยอะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เป็กนกเยอะ เป็นครับบรรยากาศ
ประกาศดองครับนกพิราบครับ
<laughs> ตา
ครับ
ประกาศดอนตานกพิราบ
ตานกพิราบครับเพียบเลยครับ
แนะนำหน่อย
ครับผมที่ประตูท่าแพครับ
โอ้โห สวยเลย
ตกใจครับผม
<laughs> ตกใจไหมตกใจไหม เหมือนสเตอริโออะครับกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าเขาถ่ายกันแล้วเขาเดี๋ยวเราไล่นกไข่เดี๋ยวมาดูกัน แค่นี้เหรอ <laughs> เหรอแค่นี้
พี่ออสวิ่งช้าครับ
โอ้โหนะครับ รู้สึกยังไงครับ
ครับรู้สึกโอ้ดีใจที่ได้มาฮะไม่เคยมาเลย
เห็นป่ะแม่นันบอกว่าอะไรแม่นันบอกว่าต้องประตูท่าแพไม่เคยมาพอหยอดปุ๊บเป็นไงได้มาปั๊บเลยนะโอเคไหมครับ
ครับ ครับโอเคครับ
เดี๋ยวนี้ก็เนี่ยครับรถแดงครับรถบัสมาละเนี่ยอยู่ข้างหน้าครับ เจ๊ได้ผล
บอกใครนะโยกระซิบมาไปสักให้หน่อยเจ๊ประตูท่าแพ
แม่อะไรนะกลัวกลัวกลัว
แม่นางบอกว่าไม่เอาไม่กลัวไม่เสียเวลาคนอื่นเขา และไปถึงปุ๊บ
ขอบคุณเตาแอม
พี่ไลฟ์คน
พี่ละ
พี่ไลฟ์คนหนึ่งไม่ได้นะไม่อยู่ในโปรแกรมเจ๊ก็บอกว่าเขามีวงเล็บไว้อยู่โปรแกรมอาจเปลี่ยนแปลง
ใช่
ดาวและสีเป็นความสนใจอย่าไปเพลอ มองดวงดาวแค่เพียงดวงเดียวเดียวสักวันต้องเจอ อยู่ที่ใจเธอ